สวัสดีครับ Nintendo Switch OLED รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เขาลดราคาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท แถมเกมอีกหนึ่งเกมแล้วก็ประกันศูนย์ไทยนะครับ แถมจัดส่งฟรีด้วย เป็นเพื่อนกดตามนะครับ ราคาเดิมของเขาคือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แถมเกม หนึ่ง เกม แต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีคูปอง เรากดคูปองได้เลยนะครับ มันจะลดถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ตัวคูปองนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ามันมีให้ใต้รูปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งซื้อนะครับ กดซื้อมันก็ลดให้ทันทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพอเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บนะครับทำตามได้เลยนะฮะ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ แถมเพื่อนๆเลือกเกมได้ด้วยนะครับ ถ้าเอาตัวเครื่องสีดำได้เกมเซลดานะครับ ถ้าเอาตัวเครื่องสีขาวได้โปเกมอนนะครับ ไม่ว่าเกมไหนก็สุดยอดทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมดีมากๆของ Nintendo Switch เลยนะครับ ราคาเกมก็แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาแถมให้ฟรีเลยนะครับ แถมราคาทั้งหมดเลยนะครับ รวมจัดส่งทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นของเซ็นทรัลเขานำเข้ามาเองประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับ ใครยังไม่มี Nintendo Switch นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ อย่าพลาดนะครับ เพราะราคานี้ผมไม่เคยเห็นมันถูกขนาดนี้แล้วนะครับผม ใครพลาดตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะลดถึงเมื่อไหร่นะครับ เพราะราคานี้จะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ รีบเลยนะครับผม